ข้าวผัดสำหรับผู้ป่วยโรคไตจะมีขั้นตอนการทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าขั้นตอนของการทำข้าวผัดสำหรับผู้ป่วยโรคไตค่ะ โดยในวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่ต่อจาก EP 148 นะคะ คราวที่แล้วหมอพูดถึงการทำอาหารให้ผู้ป่วยไตอายุ 70 ปีนะคะ เป็นไตระยะที่ 2 ที่สูง 155 เซนค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็โปรตีนที่ควรจะได้รับ แล้วก็พลังงานที่ควรจะได้รับต่อวันนะคะ โดยรายละเอียดสำหรับ 3 เรื่องนี้ค่ะ หมอพูดในวิดีโอที่แล้วนะคะ อันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วค่ะว่าเรามีโปรตีนที่เราควรจะทานเท่าไหร่ แล้วก็พลังงานที่เราควรจะทานเท่าไหร่นะคะ เราก็คิดเป็นเมนูแต่ละวันค่ะ โดยเมนูสำหรับผู้ป่วยไตรายนี้หมอก็เซตมา 3 เมนูนะคะ มื้อเช้าก็เป็นข้าวต้มกุ้ง ซึ่งหมอได้เล่าไปในวิดีโอที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยในมื้อกลางวันค่ะ ก็คือข้าวผัดหมูสำหรับส่วนประกอบของข้าวผัดหมูที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือข้าวสวย 2 ส่วน คิดเป็นข้าวสวย 2 ทัพพี เนื้อสัตว์ 1 ส่วนก็จะหมายถึงเนื้อสัตว์ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หมูสับ 1 ส่วนก็คือหมูสับ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่ อันนี้เราจะหมายถึงเฉพาะไข่ขาวนะคะ ไข่ไก่ครึ่งส่วน อันนี้ก็จะหมายถึงไข่ขาว 1 ฟองค่ะ ก็คือเป็นไข่ไก่ 1 ฟองที่เรานำไข่แดงออกก็จะเหลือเฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวนะคะ 1 ฟอง ผัก 1 ส่วนก็คือผักที่เป็นผักสุกแล้ว 1 ทัพพี ดังนั้นวิธีการเลือกเราก็จะต้องดูว่าผักที่เรามาใช้ทำค่ะ ถ้าเราใช้ผักที่สามารถจะหดได้ อันนี้จะต้องใช้เป็นผักสด 2 ทัพพี แต่ถ้าผักที่เรามาใช้ค่ะ เวลา ผัดแล้วไม่ค่อยหดเท่าไหร่ก็สามารถที่จะใช้แค่ 1 ทัพพีได้นะคะ น้ำมัน 2 ส่วนคือน้ำมัน 2 ช้อนชา น้ำตาล 1 ส่วนก็คือน้ำตาล 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผลไม้ตามส่วนอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ผลไม้อะไรนะคะ โดยข้าวสวย 1 ส่วนจะให้โปรตีน 2 กรัม ข้าวสวย 2 ส่วนก็จะให้โปรตีน 4 กรัม เนื้อสัตว์นะคะ หมูสับ 1 ส่วนก็จะให้โปรตีน 7 กรัม ไข่ไก่อันนี้ก็เป็นโปรตีนเช่นกันนะคะ ไข่ไก่ 1 ส่วนก็คือโปรตีน 1 ส่วนจะให้ โปรตีน 7 กรัม ดังนั้นแค่ครึ่งส่วนนะคะ ก็จะให้โปรตีน 3.5 กรัม ผัก 1 ส่วนให้โปรตีน 1 กรัม น้ำมันน้ำตาลไม่ให้โปรตีนนะคะ ผลไม้ 1 ส่วนค่ะ ให้โปรตีน 0.5 กรัม แล้วก็มาคิดด้านพลังงานนะคะ ข้าว 1 ส่วนค่ะ ก็คือข้าว 1 ทัพพีเนี่ยค่ะ ให้พลังงาน 70 กิโลแคลอรี่นะคะ ข้าว 2 ส่วนคือข้าว 2 ทัพพี ก็จะให้พลังงาน 140 กิโลแคลอรี่ หมูสับ 1 ส่วนให้พลังงาน 70 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ก็คือโปรตีนนะคะ 1 ส่วนให้พลังงาน 70 กิโลแคลอรี่ ใช้แค่ครึ่งส่วนให้พลังงาน 35 กิโลแคลอรี่ ผัก 1 ส่วนให้พลังงาน 25 กิโลแคลอรี่ น้ำมัน 1 ส่วนค่ะ ก็คือน้ำมัน 1 ช้อนชา ให้พลังงาน 45 กิโลแคลอรี่ 2 ช้อนชาก็จะให้พลังงาน 90 กิโลแคลอรี่ น้ำตาล 1 ส่วนให้พลังงาน 20 กิโลแคลอรี่ แล้วก็ผลไม้ 1 ส่วนนะคะ ให้พลังงานประมาณ 70 กิโลแคลอรี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคิดว่าโปรตีน ในมื้อนี้นะคะ ก็บวกกันหมดเลยค่ะ จะได้โปรตีน 16 กรัม แล้วก็พลังงาน 450 กิโลแคลอรี่สำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ
พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะคะ ก็ขั้นแรกเริ่มจากการ จุดเตาก่อนนะคะ พอกระทะร้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มใส่น้ำมันกันนะคะ โดยน้ำมันที่เราจะใส่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็น 2 ช้อนชานะคะ จะเลือกใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดชา น้ำมันคาโนล่า ก็อันนี้ก็คือจะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าจะเลือกใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดทานตะวันก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำหลีกเลี่ยงน้ำมันที่เป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ เช่นน้ำมันหมู น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว อันนี้ก็จะไม่แนะนำค่ะ พอ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ อันนี้เขาใส่ หัวหอมใหญ่ไปนะคะ เพื่อ จะให้มีรสชาติหอมๆนิดนึงของหมูค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ หมูที่เราใช้ก็คือ 1 ส่วนก็คือเนื้อสัตว์ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ผัดกันสักพักหนึ่งค่ะ พอ เนื้อหมูเริ่มจะสุกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ที่ใส่ลงไปก็คือไข่ขาวครึ่งส่วนนะคะ ก็คือไข่ขาว 1 ฟองเท่านั้นค่ะ ก็ผัดสักพักหนึ่งให้ไข่ขาวสุกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็รอก่อน จะต้องรอให้ไข่แล้วก็หมูแห้งนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะใส่ข้าวค่ะ นี่เราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวก็เป็นข้าวที่เราตวงไว้ 2 ทัพพีค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็ใส่ผักไปแล้วนะคะ สำหรับ วิดีโอที่หมอทำอะค่ะ ก็จะเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยไตในระยะที่เป็นในระยะยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าจากตัวผักที่ใส่ค่ะ เราใส่ผักคะน้ากับแครอทซึ่งมีโพแทสเซียมสูงนะคะ ท่านใดที่เป็นไตในระยะท้ายๆ เช่นระยะ 3B ขึ้นไปค่ะ สามารถทานเมนูนี้ได้นะคะ ตรงผักเนี่ยค่ะ ก็แนะนำจะต้อง เปลี่ยนไปเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะหาดูได้จากวิดีโอที่หมอเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ อย่างเช่นกะหล่ำปีหรือว่าผักที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่สีไม่ได้เข้มมากนะคะ สามารถทานได้แต่จะต้องเลือกนิดนึง สุดท้ายเราก็จะเติมส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจะเลือกเป็นซีอิ๊วก็ได้นะคะ 1 ช้อนชา หรือว่าจะเลือกเป็นน้ำปลา 1 ช้อนชาก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจัดจานกันค่ะ อันนี้ก็เป็นการจัดจานเรียบร้อยสำหรับเมนูมื้อกลางวันนะคะ ก็คือข้าวผัดหมู แล้วก็มีผลไม้ 1 ส่วน ก็คือส้ม 1 ผลค่ะ
และนี่ก็เป็นเมนูข้าวผัดหมูสำหรับผู้ป่วยไตระยะที่2นะคะสำหรับท่านใดที่เป็นโรคไตนะคะ แต่ไม่ใช่ระยะนี้ค่ะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของโปรตีน อันนี้ต้องคิดแล้วแต่ว่าท่านเป็นไตระยะที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนสูงเท่าไหร่ เป็นผู้ชายกับเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีพลังงานที่ควรจะได้รับต่อวันไม่เหมือนกันนะคะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าท่านเป็นไตระยะเริ่มหลังๆค่ะ ผักที่เลือกใช้นะคะ ก็อาจจะต้องเป็นผักแล้วก็ผลไม้ที่จำเป็นจะต้องคุมเรื่องของเกลือแร่โพแทสเซียมด้วยนะคะ ก็จะเลือกผักหรือผลไม้ที่อยู่ในกลุ่มที่โพแทสเซียมไม่ได้สูงเกินไปนะคะ ก็จะเห็นว่าในวิดีโอนะคะ จะมีรายละเอียดค่อนข้างจะหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดโปรตีนให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย การคิดพลังงานให้เหมาะกับตัวเองนะคะ รวมทั้งเทคนิคการทำอาหารในแต่ละเมนูค่ะ ก็จะมีความแตกต่างหลากหลายกันไปไม่เหมือนกันแต่ละเมนูนะคะ ในวิดีโอต่อไปค่ะ หมอจะเล่าถึงรายละเอียดของแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ในเมนูมื้อเย็นสำหรับผู้ป่วยไตรายนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ว่าจะมีเทคนิคมีขั้นตอนการทำอย่างไรค่ะ ในวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ถ้าเกิดมีวิดีโอแนะนำนะคะ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ